สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับตามที่ ได้มีประสบการณ์มานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแช่นะครับ แช่หนังนะครับหนังวัวนะครับ ที่เผาแล้วนะครับ แล้วก็ทุบค้อนทุบเรียบร้อยนะครับตามที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับน่าจะเคยทำนะครับ หนังวัวตากแห้งนะครับนำไปเผา เผาไฟนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับใช้ค้อนทุบนะครับ อาจจะเป็นค้อนปอนหรือค้อนไม้ก็ได้นะครับในการทุบหนังนะครับที่นำไปเผานะครับแล้วนะครับ ก็จะได้ หนังนะครับ ที่สุกแล้วนะครับ เมื่อเรานะครับจะนำไปทำเมนูอาหารนะครับ ส่วนใหญ่นะครับทางภาคอีสานนะครับเขาก็จะแกงใส่ ขี้เหล็กนะครับขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กนะครับก็จะมีรสชาติขมนะครับ ใบอ่อนของขี้เหล็กนะเขาก็จะนำไปต้มนะครับแล้วก็ บีบน้ำออกนะครับน้ำที่ขมออกนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำให้หนังนะครับ อ่อนนะครับ อ่อน นุ่มนะครับ อ่อนนุ่มทำให้เปื่อยนะครับ โดยการนำมาแช่น้ำเกลือนะครับท่านผู้ชมนะครับ นำมาแช่น้ำเกลือนะครับ อันนี้ก็เป็นเกลือแกงนะครับก่อนที่จะแช่นะครับเราก็ต้อง ใส่เกลือก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า ก็ทำให้ เกลือละลายน้ำนะครับเป็นเกลือแกงเนี่ยครับทำอาหาร ที่ใช้อยู่ในครัวเรือนนะครับท่านผู้ชม ครับ พอเกลือละลายนะครับเราก็เอาหนังนะครับที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็จะแช่เอาไว้ลักษณะนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน นะครับ ก็จะใช้ฝาหม้อนะครับหรือฝาอะไรก็ได้นะครับปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกันแมลงสาบนะครับ ลงไปนะครับลงไป เพื่อให้ทำความสะอาดนะครับทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงนะครับประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะครับ ว่าจะมี รูปลักษณะแบบอย่างใดนะครับเมื่อแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับผ่านไปสิบสองชั่วโมงนะครับหรือว่าหนึ่งคืนนะครับมาดูกันนะครับ เป็นยังไงนะครับครับ จากก้อนแข็งๆนะครับหรือว่าเส้นแข็งๆนะครับหลังจากที่ นำมาแช่น้ำเกลือนะครับ ครับนิ่มขึ้น เยอะนะครับ แล้วก็ได้ ขยายนะครับคือเส้น หนังนะครับ หนังที่นำไปเผาแล้วก็มาแช่น้ำเกลือนะครับก็เส้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็นำมาล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ มาเห็นกันชัดๆนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับนิ่มขึ้นนะครับ ไม่แข็งไม่เหนียวเหมือน ที่เผาแล้วก็นำมาก่อนแช่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ มีดำๆเนี่ยก็ใช้แปรงนะครับ ขัดออกได้นะครับ ก็ล้างน้ำเกลือออกนะครับ ดูกันจะชัดนะครับ เนื้อจะยุ่ยนะครับเมื่อนำมาแช่น้ำเกลือนะครับ ครับ นำไปต้มใส่นะครับ หรือว่าแกงใส่ ผักขี้เหล็กนะครับ ทางภาคอีสานนะครับเขาก็ทำกินกันแบบนี้นะครับมาแต่โบราณแล้วนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่อาจจะไม่ทราบ เคล็ดลับนะครับ ส่วนใหญ่จะ นำไปต้มนะครับ นำไปต้มอย่างไรนะครับก็ไม่นิ่มไม่เปื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับหนังนะครับหนัง เค็มนะครับบ้านทางภาคอีสานนะครับ ก็เรียกว่าหนังเค็มนะครับหนังวัวนะครับ นำไปหมักเกลือแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับก็จะได้หนังเค็มนะครับ ตามที่ขายกันตามท้องตลาดนะครับ นี่ก็นำมาเผานะครับ เผาแล้วก็ ทุบนะครับใช้ก้อนทุบแล้วก็นำมาแช่น้ำเกลือนะครับตามที่ในต้นคลิปนะครับ นี่ก็คือเกร็ดความรู้เคล็ดลับเล็กน้อยนะครับมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่า หนังเค็มนะครับที่แกงใส่ผักขี้เหล็กนะครับที่ มีลักษณะ นิ่มนะครับเปื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อนำไปทานก็ทานได้ง่ายนะครับ ไม่แข็งเหมือนกับที่เรานำไปต้มนะครับไม่แช่น้ำเกลือนะครับ นะครับก็จะทำให้ ถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือนะครับก็จะทำให้หนังนะครับ ที่เผาแล้วก็นำมาต้มนะครับก็จะแข็งเหนียวนะครับท่านผู้ชม ไม่เหมือนกับนำมาแช่น้ำเกลือนะครับก็จะนิ่มนะครับนิ่ม เปื่อยง่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ ท่านผู้ชมก็ ชอบนะครับชอบแกงผักขี้เหล็กหรือว่า เอาหนังนะครับไปแกงใส่ผักขี้เหล็กนะครับหนังเค็ม หนังวัวนะครับ นะครับ ก็ทำตามได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เราทำเองนะครับจะมีกลิ่นหอมอร่อยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เคี้ยวง่ายนะครับ เหมือนกับเนื้อเปื่อยนะครับเกือบเกือบเท่ากับเนื้อเปื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ ครับที่เป็นดำๆนะครับใช้แปรงขัดออกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นรอยไหม้นะครับหนังไหม้ ที่ทุบแล้วไม่ออกนะครับ ใช้แปรงนะครับ แปรงถูออก หรือขัดออกได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ